สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าว member GOT seven โปรโมทหนุ่มแบมแบม comeback มินิอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรก riBBon หลังหนุ่มแบมแบมปล่อยเพลงและอัลบั้มออกมาในวันที่ สิบห้า มิถุนายน member GOT seven ทั้ง หก คนก็ได้มา support หนุ่มแบมแบมช่วยกดไลค์ช่วยแชร์เพลงของหนุ่มแบมแบมอย่างคึกคักเลยนะคะ มาเริ่มกันที่หนุ่ม YUGYEOM ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะ comeback ในช่วงเวลาเดียวกับหนุ่มแบมแบมแต่หนุ่ม YUGYEOM ก็ยังคง support เพื่อนอย่างเต็มที่ ก่อนหน้านี้ตอนหนุ่มแบมแบมปล่อยภาพ ปล่อยวิดีโอ teaser ต่างๆ หนุ่ม YUGYEOM นะคะก็ได้เข้ามากดไลค์โพสต์ของหนุ่มแบมแบมตลอดเลยนะคะ และวันที่ สิบห้า มิถุนายน วันที่หนุ่มแบมแบมปล่อยเพลง หนุ่ม YUGYEOM นะคะก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของหนุ่มแบมแบมที่หนุ่มแบมแบมโพสต์โปรโมทเพลงใหม่ที่ชื่อ riBBon หนุ่ม YUGYEOM มาแสดงความยินดีกับหนุ่มแบมแบมบอกยินดีด้วยนะแบมมา แถมล่าสุดหนุ่ม YUGYEOM ก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการวิทยุของช่อง เอ็ม บี ซี ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา โดยหนุ่ม YUGYEOM ฝากข้อความถึงหนุ่มแบมแบมบอกว่าวันนี้เขาได้เจอกับแบมแบมที่รายการ M Countdown เขาได้รับพลังจากแบมแบมมาเยอะเลย ต่อไปถ้าแบมแบมหมดแรงก็ให้นึกถึงเขาได้เสมอเลยนะ เขาจะเป็นกำลังใจให้แบมแบมเอง มาต่อกันที่หนุ่มยงแจนะคะ หนุ่มยงแจเองก็ได้ support หนุ่มแบมแบมมาโดยตลอด คอยมากดไลค์โพสต์ต่างๆของหนุ่มแบมแบมเป็นประจำ และพูดถึงหนุ่มแบมแบมอยู่เสมอ ในวันที่หนุ่มแบมแบมปล่อยเพลงนะคะ หนุ่มยงแจก็ได้ติดตามข่าวสารของหนุ่มแบมแบมตั้งแต่ช่วงให้สัมภาษณ์สื่อเลย เพราะหนุ่มยงแจได้มีมาแซวและงอแงหนุ่มแบมแบมถึงเรื่องที่หนุ่มแบมแบมให้สัมภาษณ์ตอนแถลงเปิดตัวอัลบั้มว่าสาเหตุที่ GOT seven ไม่ค่อย comeback แนวสดใส เพราะว่าในวงมีแต่คนอายุเยอะ ก็เลยอาจจะยากถ้าจะ comeback แนวสดใสสดใส หนุ่มยงแจพอทราบเรื่องนี้นะคะ ก็มางองแงหนุ่มแบมแบมผ่าน ไอ จี Story บอกแบมมาฉันกับนายอายุห่างกันแค่ปีเดียวเองนะ อารมณ์แบบว่าพี่ยังไม่แก่นะ ยัง comeback แนวสดใสสดใสได้ ซึ่งตอนที่หนุ่มแบมแบมทราบเรื่องที่พี่ยงแจงอแง ก็มาแก้ไขความเข้าใจผิดถึงเรื่องนี้ บอกผ่านการสัมภาษณ์ตอน showcase ว่าเขาสื่อสารผิดนิดหน่อย เขาไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ จริงๆเขาต้องการจะบอกว่าการที่ GOT seven comeback คอนเซปต์แนวแบ๊วแบ๊วน่ารักน่ารักอาจจะยาก เขาไม่ได้หมายถึงแนวคอนเซปต์สดใสสดใสนะ จากนั้นพอ เอ็ม วี เพลง riBBon ของหนุ่มแบมแบมถูกปล่อยออกมา หนุ่มยงแจก็ได้มาช่วยโปรโมทลง ไอ จี Story ให้น้องด้วยนะคะ พร้อมข้อความบอกว่าเพลงของคนที่อายุน้อยออกมาแล้วครับ แล้วก็แท็กหาหนุ่มแบมแบม แถมหนุ่มยงแจนะคะยังได้แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ที่หนุ่มแบมแบมโปรโมทเพลง บอกว่าคุณแบมแบมงดงามมากเลยครับ ไปต่อกันที่หนุ่มจินยองนะคะ หนุ่มจินยองอาจจะไม่ได้โปรโมทหนุ่มแบมแบมออกสื่อมากนัก แต่หนุ่มแบมแบมเล่าผ่านการสัมภาษณ์พิเศษกับสื่อไทย ว่าพี่จินยองนั้นได้ให้กำลังใจเขาตลอด อย่างตอนที่รูป teaser ปล่อยออกมาช่วงแรกๆ ที่เป็นรูปริบบิ้นพันตัวเขา พี่จินยองก็เป็นคนแรกเลยที่ส่งข้อความมาชม บอกว่าดีมากเลยเข้ากับแบมแบมมากๆ ไม่คิดว่าแบมแบมจะ comeback มาในแนวสดใสขนาดนี้ ต่อกันที่หนุ่มแจ็คสันนะคะ ในวันที่หนุ่มแบมแบมปล่อยเพลง หนุ่มแจ็คสันก็ได้เข้ามากดถูกใจโพสต์ที่หนุ่มแบมแบมโปรโมทเพลงด้วยนะคะ มาต่อกันที่หนุ่มแจบอม หนุ่มแจบอมเป็นอีกหนึ่งคนที่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์โพสต์ต่างๆของหนุ่มแบมแบมตลอดช่วงที่หนุ่มแบมแบมโปรโมท teaser comeback และได้พูดถึงกันบ่อยๆผ่านบทสัมภาษณ์ต่างๆ ในวันที่หนุ่มแบมแบมปล่อย เอ็ม วี เพลง riBBon หนุ่มแจบอมก็ได้เข้ามากดถูกใจโพสต์ของหนุ่มแบมแบมที่ลงโปรโมทเพลงด้วยนะคะ และหนุ่มแจบอมก็ได้โพสต์ ไอ จี Story โปรโมทเพลงน้องด้วย เป็นการโปรโมทแบบสไตล์คู่ศัตรูที่รักกันนะคะ โดยหนุ่มแจบอมได้แท็กถึงหนุ่มแบมแบมบอกว่า pumping น่าจะแซวกล้ามน้องนะคะ แถมล่าสุดตอนหนุ่มแบมแบมกับหนุ่ม YUGYEOM ได้โชว์ stage แรกในรายการ M Countdown ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน หนุ่มแจบอมก็ได้โพสต์ ไอ จี Story ถึงน้องๆด้วยนะคะ บอกแอดแบมแบม YUGYEOM พลังของมักเน่สุดยอดมาก ทำงานกันหนักเลย เพลงดีมากๆเลยนะ ต่อกันที่ member คนสุดท้ายที่มาช่วยโปรโมทผลงานของหนุ่มแบมแบมก็คือหนุ่มมาร์คนั่นเอง เอ็ม วี riBBon ปล่อยปุ๊บหนุ่มมาร์คก็ได้เข้ามาโพสต์ข้อความแซวหนุ่มแบมแบมที่โพสต์ของทางแบมแบม เอ็กอาร์ บี Official ของหนุ่มแบมแบมบนทวิตเตอร์หนุ่มมาร์คบอกว่าตอนนี้ผมสามารถแกะริบบิ้นของผมได้ไหมครับ แถมหนุ่มมาร์คนะคะยังกดชอบโพสต์นี้ไว้ด้วย สงสัยจะถูกใจจริงๆ เพราะว่าโพสต์ที่หนุ่มมาร์คกดชอบล่าสุดก่อนจะเป็น เอ็ม วี ของหนุ่มแบมแบมนั่นก็คือโพสต์เมื่อสองเดือนที่แล้ว เมื่อหนุ่มแบมแบมเห็นโพสต์ของหนุ่มมาร์คนะคะก็ได้เข้ามาตอบกลับพี่บอกโอ้ฟังเหมือนเป็นสิ่งที่ daddy จะพูดกันเลย นี่ก็เป็นความน่ารักของ member ทั้ง หก คนที่มีให้กับหนุ่มแบมแบมคอย support ผลงานแล้วก็ให้กำลังใจหนุ่มแบมแบมนะคะ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับข่าว member GOT seven โปรโมทหนุ่มแบมแบม comeback มินิอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรก riBBon สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ